การทำงานสไตล์คนไทยในสายตาต่างชาติ ข้อแรก ทัศนคติต่อการเปลี่ยนแปลง คนไทยไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือวิธีการใหม่ๆ ส่วนใหญ่มักยึดติดกับความเคยชินแบบเดิมๆ เคยทำมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นต่อไป หากมีอะไรใหม่ในองค์กร ก็จะกลายเป็นการสร้างความรำคาญและมักจะไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร และในบางกรณีอาจถูกต่อต้านด้วย ข้อที่ 2 ไม่กล้าโต้แย้ง ในกรณีที่มีการเจรจาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และแม้ว่าจะไม่เห็นด้วย หรืออาจกำลังสูญเสียผลประโยชน์ คนไทยมักจะมีนิสัยขี้เกรงใจไม่โต้แย้ง แต่ก็ไม่เห็นด้วย ทำให้อีกฝ่ายเป็นผู้คุมเกมและไม่รู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริง นิสัยเช่นนี้ทำให้ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เพราะในใจต่อต้านแต่ไม่แสดงออก ข้อที่ 3 ไม่พูดสิ่งที่ควรพูด นอกจากจะไม่โต้แย้งแล้ว ในหลายกรณีคนไทยมักจะไม่แสดงออก ไม่ถามไม่พูดในสิ่งที่ควรพูด เมื่อมีข้อสงสัยหรือมีความคิดดีๆ ก็เก็บงำเอาไว้ ไม่บอกกล่าวให้ชัดเจน บางครั้งทำให้เดินไปคนละทิศละทาง งานก็ไม่สำเร็จ ความสามารถที่มีก็ไม่ได้นำออกมาใช้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 4 ความรับผิดชอบ ฝรั่งมองว่าคนไทยไม่ทำงานให้สำเร็จตามเวลาที่กำหนด มักจะเลื่อนออกไป หรือไม่ก็เร่งทำในวินาทีสุดท้าย ก่อนถึงกำหนด ทำให้งานออกมาไม่มีคุณภาพ และมักจะไม่ยอมตกลงหรือเซ็นยินยอมรับความผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะกลัวการผูกมัด ข้อที่ 5 ขาดการวางแผนรองรับปัญหา ส่วนใหญ่คนไทยจะรอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยมาคิดแก้ไข เป็นการทำงานแบบ reactive แต่จะไม่วางแผนล่วงหน้าเพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ข้อที่ 6 บอกแต่ข่าวดี คนไทยไม่กล้าบอกข่าวร้ายกับผู้บริหารต่างชาติ มักจะพยายามหาข่าวดีๆ หรือมีวิธีการในการเลี่ยง ไม่ตอบตามความจริง บางครั้งทำให้สถานการณ์ลุกลามใหญ่โตเกินแก้ และบางครั้งก็มักจะพูดเฉพาะในสิ่งที่เจ้านายอยากฟังเท่านั้น ข้อที่ 7 ขาดทักษะในการทำงานเป็นทีม ไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้พัฒนาตนเอง เป็นจุดอ่อนอย่างยิ่งของคนไทย เพราะมักจะเก่งแบบศิลปินเดี่ยว ทำงานกับหมู่คณะไม่ค่อยได้ และไม่ขวนขวายหาวิธีในการฝึกฝน พัฒนาทักษะและความคิดของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความรอบรู้ทางโลกหรือแม้กระทั่งเรื่องงาน ให้มีการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ข้อที่ 8 ไม่มีความซื่อสัตย์ ฝรั่งมองว่าคนไทยนิสัยชอบโกหก แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อย จึงควรมีความซื่อสัตย์กับตนเองและองค์กรมากกว่านี้ ข้อที่ 9 ระบบพวกพ้อง คนไทยจะแยกออกไม่ออกระหว่างพวกพ้องและส่วนรวม มักจะปกป้องคนที่ถือว่าเป็นเพื่อน เป็นพวกเดียวกัน และจะปกป้องทั้งที่รู้ว่าทำไม่ถูกต้อง แต่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม เอาเป็นว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องมาก่อนเสมอ ข้อที่ 10 แยกไม่ออกระหว่างเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ฝรั่งมองว่าคนไทยแยกไม่ออกระหว่างเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว มักจะเอามาพัวพันกันตลอดเวลา ชอบอยากรู้เรื่องของคนอื่น และเป็นที่มาของข่าวลือสารพัดชนิดที่ไม่เป็นประโยชน์กับงานและองค์กร มักจะคุยเรื่องส่วนตัวมากเกินไป มักลาออกโดยไม่แจ้งล่วงหน้าตามกำหนด แต่คาดหวังผลประโยชน์เต็มที่ เวลาโดนตำหนิเรื่องงาน ก็มักจะนำมาพัวพันเป็นเรื่องส่วนตัว